ช่วงนี้ในสตูดิโอนะคะเราจะมาร่วมวิเคราะห์ในรายชื่อที่วันนี้เนี่ยบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเขานำมาให้ นำมายื่นกับกกตนะคะว่าจะสะท้อนถึงนัยยะในการจัดทัพสู้ศึกในครั้งนี้อย่างไรนะคะช่วงนี้เรามีรองศาสตราจารย์ธนพรศรียากูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายมาร่วมพูดคุยและวิเคราะห์กับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ประจักษ์
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณพรวดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ระหว่างที่เรารอนะตอนนี้กำลังรอกระบวนการที่ตัวแทนของพรรคการเมืองจะไปยื่นนะครับเข้าสู่กระบวนการในการที่จะจับสลากนะครับอาจารย์
ครับ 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 ครับพี่ ครับ ครับพี่ครับ
เอาเอาเบื้องต้นก่อนอาจารย์ฮะก่อนที่จะไปดูตรงนั้นขอฟังมุมอาจารย์นิดหนึ่ง
ครับพี่ครับ ครับพี่
คือดูดูแล้วการรับสมัครสสไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานสสเขตวันนี้สสระบบบัญชีรายชื่อ
ครับพี่ ครับ
ดูมันจะคึกคักกว่าทุกรอบที่ผ่านมาอาจารย์มองงั้นไหม
โอ้ยแน่นอน โอ้ยแน่นอนครับพี่
เออ
คือตอนนี้ทุกคนเบื่อตู่ไง คือ คือเกลียดอาจจะไม่ได้เกลียด
เออเออเออ
อารมณ์คล้ายๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พี่อยากจำได้ไหม
ใช่ใช่จำได้อืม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 
อารมณ์เบื่อป๋า อารมณ์แบบนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ผมว่ายุคนี้นะมันอาจจะพีคกว่าเบื่อป๋านะ
อืม
คือวันนี้ทุกอารมณ์เบื่อตู่นี่เขาเรียกว่าแผ่ขยายไปทั่วราชอาณาจักร
อ่ามันก็เลยกลายเป็น
ค่ะ
นะครับ
แรงแรงกระเพื่อมอย่างหนึ่งแรงกระตุ้นอย่างหนึ่งที่บรรยากาศมัน
คือ ทุกคนมีความรู้สึกว่าขอโทษนะครับ
ครับ
เออ <laughs> จะไล่ไปยังไงดี วิธีไล่ที่ดีที่สุด
เออ อืม
จำนวนมากเลยก็มีความรู้สึกว่าฉันต้องเอาเอาปลายปากกามาไล่
ครับ อืมคือผ่านกระบวนการเลือกตั้งนี่แหละนะฮะ
อืม
ถูกฮะ
เพราะว่าจะเป็นกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยนะฮะ
ครับ ส่วนทีมลุงตู่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเขาทำดีอยู่เขาควรจะได้ทำต่อ
ครับ อืมอืม ครับ
มันถึงคึกคักไงพี่
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเป็นเรื่องดี
ครับ
แล้วประกอบกับการแสดงออกของจะบอกว่ากลุ่ม New Voter
ค่ะ
นะครับน้องๆรุ่นใหม่ซึ่งเข้าถึงโซเชียลเนี่ย
ครับ
อันนี้มันมีผลจริงๆนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเอาไลน์อย่างพี่ประจักษ์กับผมเนี่ยคุณพรวดีเนี่ย
อืม
ค่ะ
เด้งเด้งตึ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 ้งคือเราสามคนเนี่ย
ครับ
ทำไม่เป็นหรอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าด้วยความสามารถของคนรุ่นใหม่
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับเขาก็จับประเด็นตรงนั้นตรงนี้มามันก็ทำให้เกิดความคึกคักขึ้น
ครับ
อืม
ในภาพรวมผมถือว่าดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นสะท้อนความคิดของลุงตู่ที่มีต่อสภานะครับผมเคยพูดแล้วไง
ค่ะ
ครับ
พี่ประจักษ์ว่าจุดยืนของลุงตู่เนี่ยคือฟัดซิดติดหนวดเพราะนั้นคนในสภาเนี่ยคือคนชั่ว
อืมนี่นี่
เมื่อวานนี้ตอนเดินออกมาปุ๊บเห็นไหมครับลุงตู่ถึงขั้นหลุดหลุดคำว่าอะไร
ครับ
สวนสัตว์ดุสิตนะนะครับเฮฮาอะไรก็ว่าไป
เซ็น เซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะ
เออ
อ่านะครับเฮเฮ
อาจารย์
นะฮะเพราะ
ฮ่าฮ่าอะไรประมาณนั้น
ครับเพราะเพราะนี่แค่เกริ่นนะฮะนี่แค่เกริ่นอารัมภบทนะฮะเพราะฉะนั้นการ
ถูกครับใช่ครับ ครับ
ค่ะ
วิเคราะห์ในเชิงในเชิงเรื่องของสสระบบบัญชีรายชื่อหรือว่าหมายเลขนะฮะ
ใช่ครับ
รวมไปจนกระทั่งถึงสส ระบบเขตวันนี้เข้มข้นแน่นะฮะ
ครับ ครับผม
น้องหญิงมีอะไรจะ
ค่ะ
ถามอาจารย์เบื้องต้นนะ
ทีนี้พออาจารย์บอกว่ากระแสความเบื่อความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงมันแรงเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าสิ่งที่มันจะดูแตกต่างไปจากปีหกสองผ่านการเลือกตั้งหรือหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ให้น้ำหนักไปกับเรื่องไหนบ้าง
ครับ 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 คือวันนี้เนี่ยความคิดเรื่อง การเมืองเชิงอุดมการณ์เนี่ยมันมีความแตกต่างจากที่มันผ่านๆมา
อืม
อืม
นะครับเมื่อก่อนนี้นะครับเราก็อาจจะเคยชินกับการเลือกตั้งผ่านระบบบ้านใหญ่ผ่านระบบพรรคเดียวแบบพรรคไทยรักไทยมา
อืม
แต่รอบนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าอาจอาจจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยในช่วงการเมืองยุคใหม่
ครับ
ที่ voter เนี่ยเขาเรียกว่าแบ่งแบ่งกันอย่างชัดเจน
อื
อืม
คือปีกไม่รักลุงตู่ไม่มีทางจะไปเลือกลุงตู่
ม
อ่า
ปีกรักลุงตู่ก็ไม่มีทางจะไปเลือกคนอื่นที่นอกจากลุงตู่
ครับ อ่าอยู่ขั้วไหนขั้วนั้นอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายนั้นอืม
ถูกครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าทั้งปีกลุงตู่แล้วอีกปีกหนึ่งเนี่ยก็มีจุดยืนที่ต่างกันอย่างชัดเจนมากที่สุด
อืม
อืม
นะครับ ถ้ามันไม่มีสองขั้วสุดสวิงกันแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็คงไม่เห็นลุงป้อมที่คิดว่าเห็นพื้นที่ว่าง
ครับ
อืม
อ๋อ
พยายามจะสอดเข้ามาเป็นก้าวข้ามความขัดแย้ง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่ามันต้องมีการสวิงกันทั้งสองขั้ว
อืม
อืม
นะครับเมื่อวานนี้ก็เห็นชัดๆนะครับคุณอนุทินก็ไปตอบชัดเจนใช่ไหมครับว่าไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคดึงฟ้าต่ำ
ครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็ชัดเจนเลย
อืม
นะครับว่ามันมีการแบ่งกันสองขั้ว
ครับ
อืม
แบบนี้ซึ่งเราอาจจะไม่เคยเจอสภาพแบบนี้กันมาก่อนครับผม
ครับนี่นี่คือส่วนหนึ่งที่มันแตกต่างจากบรรยากาศและบริบทในการเลือกตั้งปีหกสอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ฟังจากที่อาจารย์ธนพรพูดคล้ายๆกับว่า
ครับ
ภาพใหญ่ของการเลือกตั้งในครั้งนี้ในมุมของประชาชนที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ ครับ ครับ
มันจะแบ่งเป็นขั้วสนับสนุนเอาพลเอกประยุทธ์ไปต่อ
ครับ
กับฝ่ายที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้ว
ครับผม
หรือมันจะสู้กันในเชิงนโยบายด้วยหรือทั้งสองอย่างจะมาผสมกันหรือหรือยังไง
คือวันนี้นะครับ
ครับ
พาราไดม์เนี่ยนะครับอยู่แค่อันเดียวพาราไดม์หลักคือเอาตู่ไม่เอาตู่
อ่า อันเดียวเลยนะ อ๋อ
ตู่อยู่ต่อหรือตู่ออกไป
ครับ
มีแค่นั้นฮะนโยบายในเรื่องรอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ผมพูดตรงๆนะ
ครับ
วันนี้ปีกที่ไม่เอาลุงตู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามีพาราไดม์เดียวแหละตู่ออกไป
อ่า
ค่ะ
แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
ครับ
ขณะเดียวกันปีกที่เอาลุงตู่บอกว่าตู่อยู่ต่อทุกอย่างที่ดีอยู่แล้วจะเดินต่อ
อืม ครับ
ค่ะ
มีแค่นี้นะครับส่วนไอ้เรื่องอะไรครับเกทับกันเรื่องเติมเงินบัตรนู้นบัตรนี้
อืม
ค่ะ
มีทุกพรรค
ค่ะ
ในเชิงนโยบายเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันนอกจากพรรคก้าวไกล
ค่ะ
นะครับแล้วก็พรรคชาติพัฒนากล้า
อืม
ที่จะดูมีเฉดสีหน่อย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนพรรคอื่นเนี่ยนะครับเซมเซมครับ
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยถึงแม้จะมีกลุ่มหนึ่งที่แสดงตัวชัดเจนว่ามันต้องเปลี่ยน
อืม
แต่ถ้าเราดู character ของพลเอกประยุทธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แกเป็นคนไม่ยอมแพ้นะอาจารย์
เขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเนี่ย
อืม
อืม
คือลุงตู่เนี่ยผมเรียนแล้วว่าท่านเลือกทางเดินเป็นเลือดน้ำเงินแท้ นะครับเป็นคนที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ทำงานเพื่อชาติซื่อสัตย์สุจริตคนดีเท่านั้นประเทศนี้ก็เดินต่อได้เรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านทั้งพรรคเนี่ยสังเกตไหมฮะ
อืม
ท่านขายอยู่คนท่านขายอยู่เรื่องเดียวคือดีซื่อสัตย์สุจริตนโยบายอื่นไม่มี
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผมลองไปดูการดีเบตของหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับในทีวีช่องหนึ่ง
อืม
พรรครวมไทยสร้างชาตินี้อาจจะเป็นพรรคเดียวนะครับที่ไม่ได้พูดเรื่องนโยบาย
อืม
ค่ะ
คือขายความดีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจุดยืนลุงตู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ถูกใจแฟนคลับเขา
ครับ
เพราะแฟนคลับลุงตู่เนี่ยเขาไม่ต้องการเรื่องอะไรหรอกเพราะเขาเชื่อว่าทุกอย่างของประเทศนี้มันดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพียงแต่ขอให้มีคนดีซื่อสัตย์สุจริตประเทศนี้เดินได้
ครับเพราะฉะนั้นก็มองที่ตัวของบิ๊กตู่
นะครับ ถูกครับ
ชูของชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นจุดขายสำคัญแต่ความจริงเขาก็มีนโยบายอยู่หลายข้อนะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นเรื่องของการเพิ่มเงินสวัสดิการแห่งรัฐเกทับบับแหลกไป
ครับ
หนึ่งพัน ไงอาจารย์
ครับครับ
และยังมี plus อีก
อืม
หนึ่งพัน นะอาจารย์
ครับ
อืม
คือพาราไดม์แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากพรรคอื่นไงพี่
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับพรรคอื่นก็ขายเรื่องแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ประชานิยมรัฐสวัสดิการ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงมองว่าในเรื่อง
ค่ะ
นโยบายเนี่ยนะครับในส่วนของพรรคลุงตู่เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรอก
ครับ
นะครับเอาผมพูดตรงนะผมเห็นมีอยู่คนเดียวที่พูดเรื่องหาเงินเพิ่มผมเห็นคุณอนุชานาคาสายนะ
ค่ะ
อืม
ครับใครจะว่าอะไรเรื่องโคล้านตัวอะไรของแกเนี่ย
อ่า
แต่อย่างน้อยเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าคุณอนุชาเป็นคนเดียวในพรรครวมไทยสร้างชาติที่พูดเรื่องการหาเงิน
อืม
ส่วนคนอื่นนี่มองไม่เห็นจริงๆ
อืม
อ่า
ซึ่ง
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนะพี่
ครับ
ค่ะ
แต่ธีมของพรรคคือเขาไม่ต้องการขายนโยบายไง
อืม
อืมอืม
เขาต้องการขายความดีของลุงตู่
ครับ
ค่ะ
ขายความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
อืม ครับครับเอาเอาล่ะคราวนี้เนี่ยอาจารย์นะเรื่องเรื่องที่มันเป็นประเด็นที่ผู้คนโดยทั่วไปให้ความสนใจสถานการณ์แบบนี้อาจารย์บอกว่าแต่ละ
อืม
ครับ
ขั้วเนี่ยเขาก็มีแฟนคลับ อี เอฟ ซี อยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอกาสที่จะสลับข้ามขั้วนี่ยากมากอาจจะสลับกันบ้างในในพรรคที่อยู่ขั้วเดียวกัน
ยากมาก ครับผม
นะฮะคราวนี้สิ่งที่จะเป็นปัจจัยชี้ขาดอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเอาละเอาบิ๊กตู่กับไม่เอาบิ๊กตู่
ครับ ครับ ครับ
เดินหน้าต่อกับไม่เดินหน้าต่อ
ครับ
อาจารย์มองว่าเรื่องของกระแสก็ดี
ครับ
เรื่องของกระสุนก็ดีเรื่องของการชูตัวบุคคลก็ดีเนี่ย
ครับ
อะไรจะเป็นจะเป็นเรื่องหลัก อะไรจะเป็นสิ่งที่ผู้คนโดยทั่วไปซึ่งกำลังลุ้นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะเดินไปสู่สิ่งที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังไว้
ครับ ครับ
อะไรมันจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ปัจจัยสำคัญก็คือว่าทุกคนนะครับปีกที่ไม่เอาลุงตู่เนี่ยก็คือใครก็ได้
ครับ
นะครับแต่ต้องไม่ใช่เงื่อนไขแรกคือจะต้องไม่มีพลเอกประยุทธ์ก่อน
อืม
อืม
นะครับเพราะถ้ามีพลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ยทุกคนมีความรู้สึกร่วมกันอ้าวกระทั่งลุงป้อมนะ
ครับ
ลุงป้อมจะก้าวข้ามความขัดแย้งได้เนี่ยนะครับนัยยะของลุงป้อมคือก็ต้องไม่มีลุงตู่นะ
อืม
นะครับมันถึงจะพอคุยกับคนอื่นเขาได้เพราะ
อืม
ครับ
ว่าลุงลุงตู่คืออะไรพี่ลุงตู่คือ ตัวปัญหาซึ่งทุกพรรคเขาไม่เอา
ค่ะ
อืม
พรรคเพื่อไทยไม่เคยบอกว่าไม่เอารวมไทยสร้างชาตินะแต่พรรคเพื่อไทยไม่เอาลุงตู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พรรคก้าวไกลพูดถึงตู่เนี่ยไปใหญ่เลยนะครับเมื่อวานนี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็พูด
อืม
สรุปแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มกลุ่มนี้นะครับพอยต์อยู่ที่ตัวลุงตู่คนเดียว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับไอ้เรื่องนโยบายกระแสกระสุนเนี่ยผมเชื่อว่าทุกพรรคเมื่อมาลงสนามนะพี่
อืม
มันมีไม่ค่อยต่างกัน
อืม
นะครับแต่ยอมรับว่าพรรคไหนที่มีบ้านใหญ่เยอะหน่อยเนี่ยกระสุนเขาก็เยอะหน่อย
ครับ
อุ้ยอย่าง
อืม
นะครับ
นี้นะคะ ถ้าถามแทนคนรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าในคำว่าไม่เอาเผด็จการเนี่ยจะแยกระหว่างบิ๊กป้อมกับบิ๊กตู่ได้อย่างแท้จริงนะคะอาจารย์
ครับ คือวันนี้จะบอกอย่างนี้นะครับว่าลุงป้อมเนี่ยนะครับเขาก็พยายามจะฉีกหนี
อืม
ถ้าเราจำกันได้นะครับวลีคลาสสิกที่สุด
ครับ
ลุงป้อมตอบในสภาคนนี้ปฏิวัติ
อืม อ่า
อ่า
ไม่ใช่ผมนั่นแหละคือจุดเริ่มต้น
ครับอืม
แล้วต่อมาลุงป้อมก็ค่อยๆล้างภาพล้างภาพล้างภาพแล้วก็มา
อืม ผ่านจดหมายจดหมายเปิดใจนะฮะ
ถูกครับ แล้วมาปล่อยของสุดตรงไหนที่ประจักษ์ผมลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับหนึ่งเพราะผมอยากมาจากประชาชน
ครับ
อ
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่า
ื มไม้
อืม
เขาเรียก
เด็ดเหรอคะอาจารย์ปิดจ็อบเหรอ
โอ้โหต้อง แม่ แม่พูดอย่างนั้นก็คือผลักลุงตู่ออกไปจากชีวิตนะ
อืมคือ
แต่เมื่อวานเขา
ชีวิตทางการเมืองนะ
คือหนึ่ง
เมื่อวานเขายังนั่งคุย
ครับชีวิตทางการเมือง
อ่าคือหนึ่งพยายาม
กันดีนะอาจารย์
ผลักลุงตู่ออกจากชีวิตทางการเมืองใช่ครับ
ที่จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับการรัฐประหารหนึ่งก็คือไม่
ค่ะ
ถูกต้อง
เกี่ยวกับอ่ารัฐประหาร
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ครับ
สองก็คือก้าวยะก้าวข้ามความขัดแย้ง
ความขัดแย้ง
ใช่
นะฮะแล้วสามก็คือว่า บิ๊กป้อมเนี่ยพยายามที่แสดงออกถึงการเป็นเป็นเป็นคนกลางที่สามารถประสานเข้ากับทุกขั้วทุกฝ่ายได้
ครับ ถูกต้อง
แม้แต่กรณีของตัวแทนของกลุ่มที่ถูกเรียกว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
ครับผม
ค่ะ
นะอย่างน้องมายภัสราวลีอย่างเงี้ย
อ่
ใช่ครับ
ที่เข้าไปสัมพงสัมภาษณ์ไป
าค่ะ
ครับครับ
อะไรเงี้ย คือคือนี่คือสิ่งที่บิ๊กป้อมเนี่ยพยายามที่จะแสดงออก
ค่ะ
ครับ
มันเป็นภาพภาพชัดเจน
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ในส่วนของบิ๊กตู่เนี่ยมันมีอะไรที่พยายามแสดงออกเพื่อให้เกิดความชัดเจนบ้างนอกเหนือจากที่บอกว่าเป็นคนดีเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยให้สถานการณ์ความขัดแย้งมันไม่เกิดขึ้นอีก
ครับ ครับ บิ๊กตู่เขาไม่ได้มีความต้องการอย่างนั้นไงพี่
อ๋อ
อืม
บิ๊กตู่ก็คือลุงตู่คนเดิมนะครับคือคนที่เข้ามาทำให้บ้านเมืองเป็นระเบียบ
ครับ
เพราะนั้นในบุคลิกของท่านเนี่ยท่านไม่มีปณีประนอมกับใคร
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะถ้าปณีประนอมมันก็ทำให้บ้านเมืองให้เป็นระเบียบมันก็ไม่ได้เพราะมันก็ต้องเห็น
ค่ะ
อืม
แก่คนโน้นคนนี้
ครับ
อืม
เพราะนั้นนี่คือจุดยืนที่ท่านพยายามทำให้เห็นว่าถ้าเลือกท่านนะ
ค่ะ
นะครับท่านเด่นกว่าคนอื่นตรงคืออะไรครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านไม่มีพรรคพวกท่านไม่มีเพื่อพวกพ้องบังคับใช้กฎหมายกับทุกคน
ค่ะ อืม
อืม
เราอยากได้คนแบบนี้ไหมล่ะหรือเราอยากได้คนที่เป็นใครๆก็รักอย่างลุงป้อมแต่บ้านเมืองจะเป็นยังไงยังอีกเรื่องนึง
ครับ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ไหมครับแต่ลุงตู่
อืม
ค่ะ
เขาต้องการขายภาพตรงนี้แต่เมื่อวานนี้นะครับ ผมเนี่ยต้องบอกว่าต้องชมทีมลุงป้อมเขาหน่อย
ครับ
เมื่อวานนี้พี่ประจักษ์สังเกตไหมพอเราพี่สังเกตไหมว่าลุงป้อมเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคที่มาคนสุดท้าย
ค่ะ
มาตอนแปดโมง
อืม
คือคนอื่นเขามาหมดแล้วเนี่ยมัน
<laughs>
มันมีนัยยะนะพี่
อ่า
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่า
ต้องการแสดงอะไรมา
ท่านคือ Big Brother ไง
อ
อ๋อพี่
พระเอกต้องมาตอน
ื
ใหญ่
สุดท้าย
ม
แล้วถ้าพี่เห็นไหมครับตอนลุงป้อมเดินเข้าไปข้างในน่ะ
ครับ อ่า
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันแสดงให้เห็นถึง
อ่า
charisma
ครับ
ของ Big Brother คนนี้
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้อาจารย์เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีจุดที่ทำให้บิ๊กตู่แกปรี๊ด
ครับ
ปรี๊ดไม่ปรี๊ดไม่รู้แหละแต่แต่สื่อคิดว่าปรี๊ดก็คือคำถามเกี่ยวกับคุณทักษิณนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างในเวทีที่เชิญมาคุยกับ ThaiPBS เนี่ยก็เป็นคำถามสุดท้ายก่อนที่แกจะลุกเดินหนีไป
ครับ
แต่ทีเนี้ยถ้าการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นที่บรรดาแต่ละพรรคเนี่ยเขาก็มองว่าเขาพยายามจะก้าวข้ามความขัดแย้งไปให้ได้
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะใช้วลีไหนก็ตามเนี่ยคุณทักษิณยังเป็นของแสลงของพรรคการเมืองอยู่ไหมณเวลานี้
ครับ เป็นของแสลงกับพลเอกประยุทธ์แน่นอน
เท่านั้น
แค่พลเอกประยุทธ์คนเดียวมันก็หมายถึงใครฮะมันหมายถึงระบบราชการประจำ
ก็ขั้วอนุรักษ์นิยมทั้งหมด
อืม
ไม่ฮะมันหมายถึงระบบราชการประจำมันหมายถึงกลุ่มอีลีทในในกระบวนการยุติธรรม
อืม อืม ในสังคม
ครับ
อืม
มันหมายถึงเทคโนแครต
อืม
มันหมายถึงกระทั่งคนในภาคเอกชน
อืม
นะครับหลายๆกลุ่มมันหมายถึงกระทั่ง เอ็น จี โอ มันหมายถึงคนจำนวนมากเพียงแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของคนเหล่านี้
ครับ
อืม
ผมถึงบอกว่า acting ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ หลายเรื่องเนี่ยเขาแสดงออกในฐานะตัวแทนของระบอบประยุทธ์ นะครับ
มีระบอบประยุทธ์ค่ะ
ระบอบประยุทธ์ก็คืออะไรครับคือ องค์ประกอบที่มากไปกว่าตัวพลเอกประยุทธ์
อืม
อืม
เรากำลังพูดถึงสวเรากำลังพูดถึงองค์กรอิสระเรากำลัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พูดถึงระบบราชการเรากำลังพูดถึงทหาร
อืมอืมอืม
เรากำลังพูดถึงอีลิทเทคโนแครตอาจารย์มหาลัยอีกหลายคนซึ่งซึ่งรู้สึกว่า
มันเป็นองคาพยพในทางการเมืองไทยอยู่นั่นแหละ
แน่นอนครับเพราะว่าการเมืองไทยเนี่ยนะครับหรือการเมืองบ้านไหนๆเนี่ย
อืม ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดจริง
อืม
แต่การตัดสินใจทางการเมืองไม่ได้ขึ้นกับการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว
อย่าง
อืม
นะครับในหลายๆประเด็นเราก็เคยเห็นอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยครับ
ครับ
หลายๆประเทศเนี่ยต่อให้ผู้นำได้เสียงข้างมากเด็ดขาดจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีการเจรจากัน
อืม ครับครับนี่นี่เป็นประเด็นที่วันนี้เดี๋ยวจะฟังมุมมองจากอาจารย์นะเรื่องกรณีปัจจัยแทรกซ้อนหรือว่าสถานการณ์ที่อาจจะทำให้
นะครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ภาพของการเมืองที่หลายคนมองว่าเลือกตั้งแล้วมันน่าจะจบ
ครับ
แต่มันอาจจะไม่จบหรือยังไงก็ได้เดี๋ยวนี่
ไม่จบก็ได้
ครับผม
จะเป็นประเด็นช่วงท้ายที่จะถามอาจารย์แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ
วันนี้เนี่ยเรากำลังรอลุ้นเรื่องของการจับจับ
จับเบอร์นะคะ
สลากนะครับเบอร์ของสสระบบบัญชีรายชื่อซึ่งก็มีหลายพรรคนี่ก็ดูจะมีความชัดเจน
ปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
ในตัวของ แคนดิเดต
ใช่ครับ
ที่จะส่งในบัญชีของพรรคการเมืองแต่ละพรรค
ครับผม
แต่ว่าบางพรรคเนี่ยก็ยังไม่ชัดนะฮะ
ครับ
อย่างเพื่อไทยเนี่ยวันนี้เราเห็นภาพความจริงก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
<laughs> ครับ
คือเมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพของคุณชัยชัยเกษมนิติสิริ
ครับ
นะฮะคือปกติธรรมดาเราเห็นจะสามคน
ครับ
ก็คือหมอชลน่าน
ครับ
เห็นคุณอุ๊งอิ๊งเห็นคุณ
ครับ
เศรษฐา
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานกับวันนี้เราได้เห็นว่าคนที่เดินนำหน้าด้วยอีกคนหนึ่งก็คือ
ครับ
คุณชัยเกษม
ครับ
นัยยะของเพื่อไทยสำหรับคุณชัยเกษมเนี่ย
ครับ ครับ
มันชัดแค่ไหนยังไง
คือถ้าดูจากการเดินน่ะ
ครับ
มันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะพี่
อ๋อ
แต่พอดูจัดอันดับปาร์ตี้ลิสต์ไปอยู่อันดับสิบเนี่ย
ครับ
มันชักจะไม่เป็นอย่างนั้น
<laughs> เออ
คือจริงๆวันนี้นี่ผมชอบนะจริงๆ
ครับ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับหลายท่านมาบอกผมเนี่ยไปว่าอะไรเขาจริงๆหลายเรื่องเนี่ยผมชื่นชมนะเอาอย่างแรกก่อนเลยนะพี่
อืม
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณหมอชลน่านเนี่ยผมต้องบอกว่าอันนี้สุดยอด
ครับ อืม
เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองซึ่งไปลงเลือกตั้งระบบเขต
ครับ
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าหล่อกว่าพิธาหล่อกว่าอนุทิน
เพราะอะไร
อืม
หล่อกว่าลุงป้อม
คะอาจารย์ เพราะยังยึดโยงประชาชน
อืม
ระบบ
อยู่ไง
ระบบเขตนี่แพ้แพ้เลยนะพี่
ครับ
อืม
คุณหมอชลน่านเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคเลือกเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งก็ได้
อืม
อืม
นะครับแต่คุณหมอชลน่านเลือกเป็นอะไรครับสสเขตน่านเขต
เขต ไปลงเขตเลย
ครับ
สองอันนี้ต้องบอกเลยว่า พรรคเพื่อไทยมีหัวหน้าพรรคที่หล่อที่สุดในเรื่องนี้ในบรรดาพรรคทุกพรรคเพราะกล้าลงระบบเขต
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืมคือคือแน่นอนมากกว่าใช่ไหมไปลงสสระบบเขตแต่ความจริงเนี่ยอาจารย์ธนพรอยู่กับ
นะครับ ครับ ครับ
วงการการเมืองมายาวนานคนแรกที่เป็นหัวหน้าพรรค
ครับ ครับ
แล้วตัดสินใจลงสสระบบระบบเขตนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นับตั้งแต่มีการปฏิรูปการเมืองครั้งสำคัญมีการร่างรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
ครับ ครับ
เนี่ย
ใช่ครับ
การเลือกตั้งปีสี่สี่คุณบรรหารศิลปอาชานะครับอาจารย์
ใช่ครับถูกครับ
เออ
ผมนึกบอกผู้นำเหล่านี้แหละครับว่า
ครับ
มันเป็นผู้นำที่เราพูดได้เต็มปากไง
อืม
อืม
เพราะว่าลงระบบเขตนี่คือความเสี่ยงมันมากกว่าปาร์ตี้ลิสต์นะพี่
ครับ
ค่ะ
พวกเราก็ทราบดีใช่ไหมครับประเด็นที่สองนะครับพอมาดูการจัดปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อ
อืมเพื่อ
เพื่อไทย
ไทย
ไทยอ่ะ
คนรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งมาตามเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนพลิกโผ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าพี่ประจักษ์กับผมเนี่ยอ่านโผแล้วเนี่ยอมยิ้ม
ครับ
เพราะมันจะมีการแบ่งเขาเรียกว่า แบ่ง position after election กันชัดเจน
อืม ครับ
ค่ะ
พูดตรงๆว่าปีกหัวปีกหัวแถวนะครับเป็นปีกผู้อาวุโสอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เฝ้าก็เฝ้าสภาผู้แทนราษฎรไป
อืม ค่ะ
อืม
นะครับส่วนที่อยู่ล่างๆนี่แหละครับพวก Big Brother อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับคุณสนธยาคุณปื้มคุณพวงเพชรชุนละเอียด
อืม
ครับ
นะครับมีหลายคนเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับคุณเผ่าภูมิพวกที่อยู่โซนล่างเนี่ยพวกนี้แหละนะครับมีโอกาสจะได้เข้าไปทำงานในฝ่ายบริหารในตำแหน่งต่างๆ
อืม อ
อืม
นะครับคราวนี้พรรืคเพื่อไทยที่จัดมาเนี่ยผมเสียดายอยู่นิดเดียวว่าพื้นที่สำหรับคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจอาจจะน้อยไปนิดนึง
ม ค่ะ
ครับ
นะครับผมเสียดายคนอย่างคุณชานันยอดหงส์นะครับซึ่งเป็นนักสู้เรื่อง L เรื่อง แอล จี บี ที
อืม
อืม
ระดับคนสำคัญเป็นเป็นนักคิดนะครับเป็นนักวิชาการที่เก่งมาก
ค่ะ
นะครับไปอยู่ในลำดับ
ค่ะ
หกสิบสอง อันนี้น่าเสียดายไปนิดนึงนะครับ
อืม
ครับ
หรือดรหญิงนะครับโฆษกพรรคคนนี้ก็เก่งนะครับเป็นอาจารย์ทางด้านรัฐศาสตร์ก็ไปอยู่อันดับสาม ยี่สิบ กว่าๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็ก็ก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่ปลอดภัยอยู่นะครับแต่ก็ถ้าสูงกว่านี้ได้จะดี
อ่า ยี่สิบ
นะครับ
อืม
สามก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับเข้าใจครับ
สำหรับสำหรับพรรคใหญ่นะแต่
ค่ะ
ใช่
ว่าถ้าเป็นพรรคขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยอาจารย์ผมว่ายี่สิบสามเนี่ยเสียวสันหลังเลยนะฮะ
ครับ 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 ผมก็จะบอกพี่ประจักษ์ไงพี่ว่าวันก่อนที่เราคุยกันน่ะ
ครับ
เรื่องเจตนารมณ์ของการมีสสบัญชีรายชื่อ
ที่มาของสสระบบบัญชีรายชื่อ
ถูกฮะ ผมจะบอกว่า พรรคเพื่อไทยนี่ก็ครบเครื่องดีหัวหน้าพรรคนี่แสดงความเป็นประชาธิปไตยแบบสุดๆเลย
อืม อ่า
ค่ะ
ขณะที่บัญชีปาร์ตี้ลิสต์นี่ก็ เขาเรียกว่าบิดเบือนหลักรัฐธรรมนูญปี
อ่า
สี่สิบไปสุดทางอีกเหมือนกัน
ครับ อืม
ค่ะ
เราลองมาไล่ชื่อดูครับโครงสร้างปาร์ตี้ลิสต์พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันประกอบด้วยคนอยู่ไม่กี่กลุ่มแล้วครับ
ครับ
หนึ่งพวกผู้อาวุโสในพรรค
อืม
นะครับคุณวิโรจน์เปาอินสมพงษ์อมรวิวัฒน์ภูมิธรรมเวชยชัยชูศักดิ์ศิรินิน
โอ้กลับมาเยอะนะอาจารย์วันนี้ยังยังอยู่เพียบเลยนะ
กิตติเลี่ยมโอ้ยพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับกลุ่มที่สอง
ค่ะ
<laughs> ครับ
อดีตสสซึ่งไปไหนไม่รอดคือลงเขตก็ไม่ได้นะครับแต่ก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นคนที่จงรักภักดี
อืม ครับ
อืม
อ่า
เหนียวแน่นกับพรรคมาตลอดนะครับก็ไล่ชื่อไปขจิตชัยนิคมขัตติยาสวัสดิผลจักรินพัฒนาดำรงจิต
อืม ค่ะ
อืม
สุขุมพงษ์เงื่อนคำนะครับสุรชัยเบ้าจันยาเอกพรรักความสุขพวกนี้
ครับ อืมอันนี้ก็ลงสสเขตอยู่นะอาจารย์
ใช่ พวกนี้
ลงลงบัญชีรายชื่ออ่าขออภัยลงบัญชีรายชื่ออ่า
ถูกฮะ ซึ่งเดิมเคยเคยลงเขต
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้หลีเขต
อืม
อ่าอาจจะมีทายาทหรือเปล่านะครับก็มาลง
อืม
อืม
เป็นปาร์ตี้ลิสต์แต่มันไม่ตรงเจตนารมณ์ไง
ครับ
ค่ะ
อันที่สามคือพวกหัวหน้าบ้านใหญ่
อืม
นะครับอันนี้ชัดๆเลยเกียงกันตินันสมศักดิ์เทพสุทินไพโรจน์โล่สุนทร
อ่า <laughs> ครับ
อย่างเงี้ยครับสุชาติตันเจริญสนธยาคุณเพิ่ม
ค่ะ
อืม
อันนี้ชัดๆเลยนะครับอันที่สี่นะครับพี่มวลชนคนเสื้อแดง
อ๋อ
อืม
พรรคเพื่อไทยก็ยัง maintain ไว้เราจะเห็นชื่อของก่อแก้วพิกุลทองเชิดชัยตันติศิริน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อดิศรเพียงเกตนะครับรัฐกิจเฮงตระกูลสุวรรณน้ำใจดีอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
อืม ครับ
ค่ะ
ผมถึงบอกว่า
เขาเขา
มีคนรุ่นใหม่อยู่สามคนเอง
เขาเขาคลุกเคล้าได้ลงตัวแค่ไหนอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าก็นี่คือเขาเรียกว่าฐานฐานของพรรคเขา
อืม
เออ
เขาก็ต้องประกอบสร้างกันแบบนี้
ค่ะ
ครับอืม
นะครับผมถึงบอกว่ามีคนรุ่นใหม่อยู่แค่สามคนนะครับ
อืม
อืม
ผมเอ่ยชื่อเลยด้วยอันนี้ด้วยความชื่นชม นะครับชานันยอดหงนะครับเผ่าภูมิโรจนสกุลแล้วก็
ค่ะ
ลินทิพรวลินวัชรโรจน์
แต่ทีนี้
อืม
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้คุณหมอชลน่านบอกว่า safe zone ของเพื่อไทยเนี่ยคือห้าสิบ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะได้เห็นชื่อเหล่านี้แหละ
คือผมจะบอกว่าผมไม่ได้มองแค่ safe หรือว่าไม่ safe แต่ผมมองทั้งองคาพยพ
อืม ครับมองภาพใหญ่
อืม
ถูกครับเราเราเราลองเอาไปเปรียบเทียบก็ได้พี่คือวันก่อนเนี่ยคือผมเพิ่งคุยกับพี่ประจักษ์เรื่อง
ครับ อืม
ค่ะ
หลักการของปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
เราไปดูของก้าวไกลแล้วกันอ้าว
อืม
ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับขั้วอื่นก่อนนะ
ครับ
เอาขั้วเดียวกันเนี่ย
อ่าอ่า
วิธีการจัดของก้าวไกลเนี่ยต้องบอกว่าคนละโลกกับเพื่อไทย
อืม
คือก้าวไกลเขาชัดเจนว่าเขาไม่มีผู้อาวุโส
ค่ะ
อืม
ไม่มีการเมืองบ้านใหญ่
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่มี ผู้ใหญ่
ผู้มีอำนาจ
อะไรทั้งหลายทั้งปวง
อ่าค่ะ
อืม
ก็ว่ากันแฟร์ๆนะครับผู้นำสหภาพแรงงานคนล่าสุดก็ขึ้นมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสี่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับมีผู้ที่ทำงานคลุกคลีกับปัญหาชายแดนภาคใต้ก็ขึ้นมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
อืม
นะครับเราก็ได้เห็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ขึ้นมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อีกหลายๆคน
ค่ะ
ครับไม่ไม่มีไม่มีบ้านใหญ่ไม่มีทายาท
ค่ะเดี๋ยว
ไม่มี
ค่ะ
ที่เอาไปลงเขตเจ้า
ครับ
ค่ะ
เจ้าตัวมาอยู่ปาร์ตี้ลิสต์